คัดมาแล้ว 15 ร้านเด็ดในงานเกษตร มอ.หาดใหญ่ปี 68
เชื่อไหมว่าเราไปกินมาหมดแล้ว
แล้วจะมีร้านไหนกันบ้าง โดนใจใครหรือเปล่า เดี๋ยวฟีมจะพาไปดูต้นความแซ่บสะบัดกับเจ้าแม่ยำหอยนางรม
เริ่ม
หอยนางรมตัวโตรสชาติจัดจ้าน แล้วถ้าเห็นป้ายสีส้มอันเนี้ยต้องแวะโคตรเกี๊ยวบ้านสวนชลบุรี เกี๊ยวหมูไส้กุ้งหรือไส้กุ้งล้วนก็อร่อยเต็มปากเต็มคำ ถ้าอยากกินห่อหมกก็ต้องเดินตรงไปที่ร้านนิดรดี จะสั่งกลับไปบ้านหรือทานกับข้าวสวยที่หน้าร้านก็ได้ แล้วจะขาดไปไม่ได้หมี่ไก่ฉีก 3K เส้นนุ่มหอมอร่อย จิ้มไปเลยที่กล่องสีดำ รสชาติจัดจ้าน ความหวานกับโมจิผลไม้ครีมชีสที่ร้าน NN เครปโรล สดชื่นนุ่มหนับแล้วมาการองเขาก็มีนะ แล้วเอยได้แม่บอกให้ซื้อปลาส้มให้ด้วยที่ร้านปิ่นมณี ทุกคนอยากจะบอกว่ารสลาบแซ่บอร่อยมาก แล้วฟีมเพิ่งเคยได้กินแหนมปลากรายทอดทุกคน เปรี้ยวไม่เยอะที่ร้านเจ้าเฮงไส้กรอกหมูวุ้นเส้นทอด อากาศร้อนๆก็ต้องไปเติมความสดชื่นที่ร้านส้มม่วง สังเกตง่ายๆจะมีมินเนี่ยนยืนอยู่หลายตัวเลย แล้วฟีมจะพลาดได้ไงกับปลาหมึกกรอบสามรสที่ร้านราชาปลาหมึก ได้กัดลงไปกรอบสนั่นไปทั้งงาน แล้วสุดจะว้าวกับกล้วยปิ้งน้ำราดกะทิมะพร้าวอ่อน ที่ร้านนี้เลยกล้วยปิ้งเฉื่อยฉ่ำแช่ ไปร้านขนมต่อกันอีกนิดกับโดนัทนมสดฮอกไกโดภูเขาไฟ ที่เขาเล่นมีเมนูใหม่ตลอดเวลา ฟีมก็อยากจะชวนมาที่ร้านแตงโมสเลอร์ปี้ สดชื่นเนื้อล้วนไม่มีเมล็ดผสมที่ร้านมาดามฟรุต ยังไม่หมด เราไปต่อกันที่หมูยออุบลตองอ่อน จัดไปเลยห้าไม้ขอหนังล้วนๆนะ แล้วก็เดินไปหาเกี๊ยวหมูเด้งที่ร้านเจ๊แก้ว ที่ไม่ว่าจะหน้าอะไรก็ 10 บาท แล้วไปตบท้ายความอร่อยนัดกับร้านเอกอร่อย ที่ไอ้ยะว่ามาตรฐานคนใต้เรา มาถึงตรงนี้ทุกคนเออชาติอิ่ม แล้วเนี่ยถ้าใครมางานเกษตร มอ. ไม่รู้จะกินอะไรก็ตามฟีมมานะ